บทเรียนออนไลน์ หน่วยเด็กดีมีมารยาท เรื่องการเดินผ่านผู้ใหญ่ สอนโดยคุณครูนาคิยา
เด็กๆหนูๆสงสัย การเป็นมุสลิมต้องทำอะไร สิ่งไหนไม่เข้าใจ อยากเป็นเด็กดี ต้องรู้ว่าควรทำอย่างไร มาสิมาเรียนรู้ไปพร้อมกัน เกิดมาเป็นมุสลิม เรามีหลักอยู่สองอย่าง นั่นคือความเชื่อและการกระทำ อยากจะรู้ตามมาวันนี้เรียนรู้กัน ให้เราได้นำเอาไปใช้ จำเป็นบนพวกเรา จำเป็นให้พวกเราปฏิบัติ แล้วโลกน่าจะปลอดภัย
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคน และก็สวัสดีไปยังผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ มาเจอกับคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูนักขิยาค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเด็กดีมีมารยาทเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการนั่งและก็การนอนไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ คุณครูนักขิยาก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเดินผ่านผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการเดินผ่านผู้ใหญ่มันมีวิธีการด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูนักขิยาก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปอ่านคำคล้องจองพร้อมๆกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ คำคล้องจอง เดินผ่านผู้ใหญ่ เด็กเอ๋ยเด็กดี ควรมีมารยาท หากเดินผ่านใคร ต้องไปช้าๆ ไม่วิ่งไม่ซน เดี๋ยวชนผู้ใหญ่ ถ้าจะรีบไป ควรไหว้ขอโทษ หนูขอผ่านทาง หนูจะระวัง เดินก้มลงมา อย่างช้าช้าเอย
มารยาทในการเดินผ่านผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ เวลาเด็กๆเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆสำคัญมากเลย เด็กๆต้องอยู่ในอาการสำรวมค่ะ แล้วเวลาเดินนะคะ เด็กๆก็ต้องก้มศีรษะนะคะ